ครับสวัสดีเนาะครับ วันนี้เจอกับคนภูอยู่เนาะครับ ครับวันนี้ผม มาเบิงวางผมหลงกันเนาะครับ ผมมาแต่ สิบโมงเนาะครับขึ้นมาภูเนี่ย ครับขึ้นมา เพื่อฮอดหลังภูเนี่ย มีอยู่ ห้าสั้นเนาะครับ ที่ขึ้นมาได้ ตอนนี้ก็ จักโมงแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณบ่ายสามเนาะครับ วันนี้ขึ้นมาเลาะเบิ่งเลยหลงได้จังใด ครับขึ้นมา ขึ้นหลังภูแล้ว ลงมาอีกฝั่งหนึ่งครับบานนี้ ลงมาได้แล้วสามพัก สามพักวันนี้ก็คนละบาท สิลงต่อไปอีกครับ ลงไปอีกจะผักเนาะเพื่อสิ ถึงข้างล่าง นะครับลงไป ประมาณอีกสามผักนะครับ ถึงสิถึงไอ้ พุ่นละตีนภูเนาะครับ ครับมาหาเห็ด นะครับ ได้ประมาณนี้ครับ ก็ว่าสิไป ไปมันฮอดถ้ำ ที่เพิ่นว่าถ้ำให้โชคให้ลาภนะครับ แต่ก็ยังอีกไกล ครับ เดี๋ยวสิไปฮอดมื้อนี้ว่าสิให้ ฮอดก่อนค่ำอยู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ว่าสิพี่ละนอนอยู่เทิงภูแล้วมื้อนี้ ครับเงียบ บ่มีผู้คนเลยเนาะครับมื้อนี้